ตัวนี้ก็คือตะโกนา
ครับ
ใช่ครับ
ตะโกนา
ประมาณ เจ็ดแปด ปีต้นนี้อยู่นี่ตั้งแต่สร้างมา
อ๋อซื้อตอมาเหรอครับ
ใช่ครับได้ตอมาตอก็มีแค่ช่วงนี้กิ่งนี้แล้วก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือที่เห็นนี่คือสร้างใหม่หมดเลย
ใช่เนี่ยสร้างใหม่หมดเลยครับ
ในระยะเวลาแปด
ประมาณ เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปี
ใช่ครับ
โอ้ใกล้งั้นก็ใกล้ได้ออกสนามยังครับอันนี้
อันนี้ อีกสักปีหนึ่งน่ากลัวได้ครับเพราะว่า
ปีหนึ่ง
ตะโกเนี่ยผมว่าอ่า มันนานตรงรายละเอียดจะให้แน่น
อ๋อ อ๋อนายนายตรงรายละเอียด
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราก็ ชอบทดชอบอะไรเงี้ยทำรายละเอียด
อืม
ใช่ครับ
พวกนี้ก็ต้องสังเกตตลอดใช่ไหมครับพี่ครับกิ่งพวกเนี้ย
ใช่ครับ ก็ต้องคอยตัดทดอะไรดูเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดปล่อยเนี่ยมันจะบวมจะอะไรเงี้ย
ครับแล้ว
ผม
ต้นนี้ทรงมันจะอยู่แค่นี้หรือว่ามันจะไปยังไงต่อครับพี่ครับ
อืมผมกะให้ ครับให้อ่ากิ่งนะครับ โชยโชยมาทางนี้
อ๋อเทมาทางนี้
ใช่ครับเป็นแบบให้มันมีอะไรน่าสนใจนิดหน่อย
โอ้ อ๋อคือจะไม่ทรงต้นจ๋าแล้วจะไม่ทำทรงต้นโอ้จะดึงมาทางนี้
อ่า อันนี้ให้เหมือนมาอีกชั้นหนึ่งมาอะไรเงี้ยครับ
โอ้น่าติดตามมากนะครับ
อ่า
อ๋ออันนี้คือเตรียมกิ่งไว้แล้วครับพี่ครับ
เตรียมไว้แล้วครับอันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยยังไม่ได้เข้าลวดจัดรายละเอียดเพราะว่า ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางขึ้นกระถางไว้ใช่
ครับ อ๋อต้นนี้ผมเห็นแล้วผมยังตะลึงนะผมก็ยังงงว่าเอ๊ะต้นนี้ผมเคยเห็นหรือเปล่า
อ่า อ่าแต่จริงๆในรูปอะ ต้นจริงสวยกว่า
อืมใช่ใช่ใช่ต้นจริงสวยกว่าเยอะนะครับ
<laughs> ใช่ อ่าครับ
ใหญ่
ใหญ่ๆเต็มตาดีครับ
ผมว่าถ้า ถ้ามูลค่านะผมว่าตีไปเจ็ดหลักได้นะต้นนี้
ถ้าได้ก็ดีครับ
ถ้าได้ก็ดี <laughs> แต่มัน
<laughs> แต่ก็อยากให้มันจบ
อยากให้มันจบ
ก่อนใช่
จบคามือเราเลย
ใช่ครับ
นี่ครับรอติดตามต้นนี้อลังการจริง
อ่า นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนดินไปเป็นกระถางไปครับ
เอ่อเพิ่งประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ครับพี่ครับ
ประมาณนั้นครับ
อืม
ใช่
มันยุ่งยากไหมครับการเปลี่ยนไม้กระถางพวกนี้ต้องระวังอะไรไหมครับ
อ่าจริงๆถ้าไม้
เปลี่ยนดิน
จบหรือมีฟอร์มกิ่งก็ต้องระวังกิ่งเวลายกเนี่ยครับ
อืม
นิดหน่อยต้องระวังหน่อย
อืม
อันนี้ก็ผมก็ใช้เนี่ยเครื่องปลูกก็ทั่วไปอย่างที่ผมเคยใช้ก็คือ
นี่ครับ อ๋อ
ดินใบก้ามปูที่ผุแล้วแล้วก็ มะพร้าวสับทรายหยาบอะไรเงี้ยครับ
อืมผมเห็นพี่อัพยกขึ้นมันเป็นก้อนดีมากเลยมันไม่หลุดเลย
อ่าเพราะว่าไม้เนี่ย ทุกต้นที่ผมได้มาผมจะทำตุ้มไว้แล้วแล้วก็
อ๋อ
มันจะมีรากฝอยอะไรเยอะใช่ครับก้อนรากมันไม้มีก้อนรากหมดไม้เก่าด้วย
ทำก้อนรากไว้แล้ว อ๋อ ควรควรจะทำแบบนั้นใช่ไหมครับพี่อัพ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันจะไม้จะแข็งแรง
ทุก อ๋อทำก้อนรากไว้
เวลาถ้ามีก้อนรากแล้วเนี่ยมันง่ายเวลาเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรไม้ไม่ค่อยโทรม
อืม นี่ครับ
อ่าครับ
โอ้โหต้นนี้ครับเรารอติดตามนะ
<laughs> ได้เลยครับ
นะครับพี่อัพ
อันนี้ก็เป็น ตะโกนาเนี่ยนะครับ อันนี้ซื้อตอมาซื้อต้นต้นมาจากงานประกวดที่ราชบุรีสัก
ราชบุรี
ปีสองปีแล้วครับ
โอ้โห
เข้าปีที่สองเอามาทำกิ่งใหม่
พี่อาร์ตตอนซื้อมามองเห็นอะไรมันครับเนี่ย
ผมความเก่าแล้วก็ช่วงต่อมันดูเต็มเต็มเนี่ยครับ
อ๋อมัน มันเรียวแล้วเหรอครับ
อ่าใช่ครับ มันเรียวแล้วก็เนี่ยชอบที่ช่วงเนี้ย ผมว่ามีเสน่ห์ตรงนี้
อ๋อ นี่ครับดูครับข้างหน้าอ๋อมันจะเต็มตาดีหน่อยไหมครับ
ใช่ อ่า นี่นี่ได้ตรงนี้ชอบตรงนี้ แล้วก็ได้กิ่งตรงเนี้ยคอชอบตรงนี้
โอ้สวย มันเก่าเนาะต้นเก่าแล้วก็ตัดกับกิ่งใหม่นี้มันสวยมาก
ใช่ อ่าใช่ครับ
นี่ครับใครอยากรู้เทคนิคการสร้างก็มาดูได้นะมันเห็นหมดเลย
อ่าใช่ครับ
อู้
อ่า การนี้ก็
นี่ โอ้เนี่ยเนี่ยกำลังสร้างเลยเนี่ย
นี่ก็ตะโกตะโกนา
โกนา
เหมือนกันอันนี้กำลังสร้าง
อ๋ออันนี้จะเสียบไหมครับพี่หรือว่าไม่เสียบหรอก
อันนี้คงไม่เสียบครับ อันนี้เล่นเดิมครับ
เดิมเดิมเลย ดูเก่า รากสวย ดูเก่ามากนะครับดู
อ่าเก่ามาก
นี่ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยเสน่ห์ของตะโก
อ่า ใช่
โอ้สวยครับอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ อนาคตก็ไม้ประกวดเหมือนกัน
อนาคตดีอ่าครับ
คือเก่ามากจริงๆในรูปอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่า
เก่า <laughs> ใช่
ดูต้นจริงแล้วหืมดูครับเนี่ยที่เขาต้องรักษาไว้นี่ครับเวลา
อ่า
อย่าไปแตะไม้เขานี่ก็คืออย่างนี้นะครับเนี่ยเขารักษาไว้
<laughs>
มันทรงคุณค่ามากดูเกล็ดเก่ามาก
อ่าครับ อันนี้ก็ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ผิวสวย ต้นหนึ่งของสวนเหมือนกันสวยสวยเลยเก่ามาก
อืม สวยมาก
ใช่เสน่ห์ของมันคือเกล็ดเลยครับต้นนี้
เก่าจริง
รูปฟอร์มก็ เอาทรงที่มันมีอยู่ ผมแค่ทำให้มันลงตัวเท่านั้นครับต้นนี้
โดนฝนโดนอะไรมันก็ไม่หลุดหรอกพี่ครับ
ไม่หลุดครับ
ม
ใช่ครับ แต่มันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยตามธรรมชาติ
เนี่ย น้อยๆเอา ตามธรรมชาติ
ใช่เราก็แค่รักษาเขาให้คงที่ให้อะไรได้
โอ้ต้นนี้ ใบตะโกนาเลย
นาแท้เลยครับต้นนี้
ที่นี่ไม่ไม่ได้ทำเฉพาะไม้ใหญ่ไม้กลางนะครับไม้จิ๋วก็มีเดี๋ยวพาไปดูไม้จิ๋ว
อ่า ไม้เล็กก็มี ได้ครับ แต่มีน้อย <laughs> ไม้เล็ก
นี่ครับบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้
<laughs> ฝนจะตกเอาครับ อ่า นี่ก็ไม้เล็ก
ดู ไม้จิ๋ว
ใช่ อันนี้ไม้เล็ก
แต่ก่อนพี่พี่อัพก็ทำเหมือนกันเนาะ
ทำเยอะครับ ก็ เปิดแบ่งไปหมด
แบ่งไปหมดมันไม่จบ
ใช่ครับ
<laughs> มันไปก่อนต้นนี้ก็ไม่แน่
ใช่ครับ อ่า
เออนี่ครับใกล้แล้วใกล้แล้วต้นนี้กี่ประมาณสิบยี่สิบเซนนะ
<laughs> ใกล้แล้ว ประมาณยี่สิบกะให้ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซน นี่ครับไม่ถึงคืบนะครับ
ใช่ อ่า
เนี่ยไม้จิ๋ว
ไม้จิ๋ว อันนี้ก็ทรงสวยแบบเตี้ยๆหน่อย
ต้นนี้ก็ทรงสวย เออ
อันนี้เสียบใบทับทิมนาเสียบทับทิมครับ
เสียบใบทับทิมด้วย ตะโกนา
ใช่
แล้วนานี้คือเล็กก็เสียบได้เหรอครับพี่อัพ
อันนี้ก็คือนาเนี่ยเนี่ยใบใบนาออกมาหน่อย
ดู อ๋อ
นี่เสียบใบมะขามหนู
อันนี้สิบกว่าเซนได้
สิบสิบสิบห้าสิบหกถ้าจบนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนานะครับแต่ว่าเอามาเสียบใบมะขาม
ตอนา ใช่ครับเสียบใบมะขามอ่า
อุ้ยทำได้ด้วยนะครับฝ่ามือเดียว
อ่า
โอ้โหสวยมาก
เล็กมาก
นี่ครับไอเดีย
อ่า ใช่ครับ
อ๋อทำได้เหมือนกันนะเอาตอนา
ใช่ ตอนา
โอ้ แต่ว่าต้องเสียบเก่งหน่อย
<laughs> อ่าขยันหน่อย
แต่ว่าต้องเสียบเก่งหน่อย
ใช่ครับ แต่
โซนนี้ก็จะเป็นโซนเนสเซอรี่
อ่าใช่ครับก็เป็นไม้ กำลังสร้าง
กำลังสร้างโอ้โห
เยอะเป็นตอทั้งเสียบทั้งไม่เสียบ
ดูครับ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกไม้เก่าทั้งนั้น
เนี่ย อ๋อคือตอเก่าๆเลย
ใช่ครับ
เก่ามากเนี่ยครับก่อนที่จะเอาไปตั้งโชว์ตรงนู้นก็คือ
ใช่ครับ
จะเป็นอย่างนี้เลยดูดิต้นนู้นก็สวย
อ่าใช่ครับเก่าหมด
เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้
ต้นนี้
ต้นนี้ ตอนาเหรอครับ
ตอนนานี่เสียบแต่ตรงนี้
โอ้โห
นี่คือกิ่งหนู
ถ้าเสียบอย่างนี้ผมว่าจะมีเกือบสิบปีได้ไหมครับพี่ครับ
ประมาณนั้นครับต้นนี้
ถ้าประมาณโอ้โหนี่ข้างบนเป็นหนูแล้ว
ก็นาน ใช่หนูหมดแล้ว
หนูหมดแล้ว เดี๋ยวแม่มันก็จะกลืนเป็นหนู
อ่า ใช่ครับเนี่ยทับทิมมันจะมีเสน่ห์อย่างคือเกล็ดมันจะค่อนข้างเหมือนกับตะโกนา
อ๋อ
ถ้าเกิดเสียบเนี่ยเนี่ยมันจริงๆแยกกันแทบไม่ออก
ใช่โอ้นี่ครับต้นนี้ก็จะอลังการกัน
ใช่ อ่า
นี่ครับโซนเนสเซอรี่เยอะมาก
เยอะมาก
ดูครับ ดงตะโกแต่พวกนี้
<laughs>
พวกนี้แบ่งไหมครับหรือว่าก็
ครับ ก็แบ่งครับจริงก็มี
ใครอ๋อ
ไปหลายต้นเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับนี้ก็โครงสร้างไม้ตอไปสร้างครับ
แต่ที่สังเกตที่นี่ก็คือจะเลือกเก่าๆทั้งนั้น
ใช่ส่วนใหญ่จะเลือกตอเก่ามาก่อน
อืม
ใช่นี่นี่อีกต้นหนึ่งนี่ก็
โอ้โหพี่ครับ ต้นนี้ไปหรือยังครับ
ยังครับ
เอายัง
ใช่ครับ
โอ้โหต้นนี้
ต้นนี้ก็เป็นตะโกนาต้นนี้เคยได้รางวัลที่งานที่พี่เชนจัด
อ๋อชิงดำใช่ไหมครับ
อ่าอ่าใช่ครับตึกทศทศพันธ์
โอ้ ในรูปมันเหมือนต้นเล็กเนาะ
ใช่อันนี้มันเมื่อก่อนตอนประกวดอ่ะมันจะไม่แน่นขนาดนี้เดี๋ยวนี้มันแน่นชักเริ่มเข้าฟอร์มมากขึ้น
อืม โอ้โหเก่ามาก
ใช่
เก่าจริง
ก็ได้ฟูจิเม่มารอบนึง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกครับต้นนี้
ไม้ใหญ่ก็ขนย้ายลำบากนะพี่ครับ
มัน คงย้ายลำบากครับไม่ค่อย ใช่
โอ้นี่ครับสวย
นี่ก็ไม้เก่า
ไม้เก่า
ใช่ตอเก่าตะโกนาเหมือนกัน
โอ้นี่ครับตอก็ อย่างนี้แหละครับตอเหมือนเขาตัดทิ้งไปแล้วนะครับพี่ครับ
อ่า <laughs>
เหมือนรอยไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไม้เก่ามากต้นนี้มันผ่านมาหลายรุ่น
อืม
มากๆเราก็พัฒนากันไปครับ
นี่ครับตัวนี้ก็
พวกนี้ก็เป็นไม้หลากหลายสายพันธุ์
หลากหลายสายพันธุ์ไม่ใช่มีแต่ตะโกนะครับที่นี่มีทั้งเทียนทะเลทั้งสนทั้งหมาก
ทุกอย่าง ใช่ครับ อ่า มีหมด <laughs> เล็กๆน้อย
มีหมด หลากหลาย โดยเฉพาะ ที่นี่ก็เป็น ต้นกำเนิดของมะขามแคะด้วย
ๆอ่าใช่ครับมะขามแคะ
นี่ครับ
ก็ <laughs> นี่นี่ขามแคะ
โอ้นี่โซนมะขามแคะมาดูโซนมะขามแคะ
ขามแคะ
โอ้อันนี้
มะขามแคะ
แต่ก่อนตอนผมมาถ่ายกี่ปีนะ คือเยอะมาก
เยอะมากก็
ตอนนี้เหลือ
ต้นจบก็ไปหลายต้นแล้วก็โครงสร้างดีๆก็ไปหมด
โครงสร้าง นี่เสียบไว้ให้แล้วไม่ต้องไปเสียบเอง
อ่าครับ
แต่ว่าไม่รู้อาจารย์จะปล่อยหรือเปล่าพวกนี้
<laughs>
แต่
ใช่อันนี้อันนี้ต้นแท้
แต่ก็ อันนี้ต้นแท้เลยนะครับ
ต้นแท้ ใหญ่ต้นแท้
นี่ครับมะขามแคระอันนี้ตอมะขามทั่วไป
อันนี้มะขามทั่วไปเสียบ
เสียบ
ใช่ครับ
เสียบแคระ แค่แค่ไหนครับดู
เล็กมากนี่เล็กเล็ก
ดูปลายนิ้วก้อย นี่ครับมันเล็กมากจริงๆนี่ใช่หมดเลย
ใช่ครับ ใช่หมดเลย
อันนี้ต้นแท้
ต้นแท้ต้นนี้ต้นแท้
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นนะ
นี่ต้นแท้ต้นนี้ต้นแท้
ต้นแท้
จากกิ่งตอน
อ๋อจากกิ่งตอน
ใช่ครับ
โอ้ใหญ่ขนาดนี้นะ
อ่าครับ
โน่นครับข้างในก็ใช่หมดเลยนะครับ
ใช่หมดเลยครับ <laughs> มะขามแคระ
มะขามแคระ
นี่นี่ตะโกนต้น
นี่ครับ โอ้ต้นนี้ก็เนี่ยสต
ใกล้จบต้นนี้ก็ได้ทรงแล้วครับ
ต้นนี้ เนี่ยเพราะว่าต้นหนึ่งมาให้พี่อัพตัดแต่ว่าต้นนั้นมันจะโทรมแล้วเนี่ย
<laughs>
ชอบมากนะสไตล์ที่พี่อัพทำแบบนี้
อ่า ครับ
ต้นเทๆมา
ก็จะชอบไม้เทๆหน่อย
อันนี้มันเป็นตกแล้วใช่ไหมครับพี่อัพ
ใช่ครับตกตกแล้วครับตัวนี้
ตกแล้วเนาะ โอ้เก่าแก่มาก
อ่าใช่ครับ
เยอะนี่ครับมะขามแค่
นี่นี่ก็มะขามแคะ
แค่
นี่
นี่ สวยมากอันนี้พอเมล็ดเหรอครับพี่อัพ
เพาะเม็ดครับเอ่อมะขามเปรี้ยวปกติเพาะเม็ด
พอเม็ด อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อมันนี่ไงมันยังเหลือ
อ่ายังมี
แต่ว่าข้างบนนี้เป็นแคระหมดแล้ว
เป็นแคะหมดแล้วเสียบ
โอ้
ใช่ครับ
ที่ออกจากสวนนี้ก็หลายต้นนะครับ
หลายต้นครับ
ไปเติบโตที่อื่นก็เยอะ
ใช่ครับผม
นี่ครับเอ๊ะพี่ครับที่ทำกิ่งไว้อย่างนี้คือให้มันโตเหรอครับหรือว่ายังไง
อ่าใช่ครับเอ่อถ้าส่วนตัวที่ผมมองว่าถ้าไม้มันขึ้นไปเนี่ยธรรมชาติมันจะโตไวก็เลยปล่อยแต่จริงๆแล้วก็เอาแค่นิดเดียวนะ
จะโตไว เออแล้วเอาแค่นี้ใช่ไหมครับ
พอมันใหญ่ได้ขนาดเราก็ค่อยตัดทด
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคนี่ครับก็อัปเดตให้ดูนะครับวันนี้เรามีโน่นตรงโน้นก็เป็น
อ่าครับ
อ่าที่ meeting นะครับ
<laughs> meeting
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่อัพมากนะครับที่ให้เกียรติพาชมสวนขอบคุณครับ
อ่าครับ ครับยินดีครับผม
ใครอยากมาก็ มาชมได้
อ่าปักหมุดมาได้ประดิษฐ์ไม้ประดับ
ประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับ
อ่าครับ
โอเคครับสวัสดีครับฝนตกแล้ว
สวัสดีครับ